สวัสดีค่ะทุกคน welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมาทำรีวิวนมตุ๋น อี พี สอง นั่นเองค่ะ เพราะว่าครั้งก่อนไม่ success นะคะ ครั้งนี้ก็ต้อง success แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย อันนี้นะคะคือแบบว่าทำได้ดีมากค่ะ และถ้าใครอยากรู้ว่าทำส่วนผสมยังไงจะดูท้ายคลิปนะคะ จะมีท้ายคลิปให้บอกเลยค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะคะว่ามันจะอร่อยไหมและนี่นะคะก็คือนมตุ๋นฮ่องกงของพวกเรานะคะ ก็คือแบบว่าเด้งดึ๋งมาก นี่จะได้จะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ texture คือดี ครั้งนี้คือดีมากเลยค่ะ อร่อยมาก หอมนมขึ้นจมูก แล้วก็นุ่มนะคะ เหมือนเต้าหวยเลย ความเด้งดึ๋งนะคะ เขาก่อนไม่มีเด้งดึ๋งเลย ทีนี้นะคะหนูจะให้ทุกๆคนนะคะ ไปดูส่วนผสมว่าทำยังไงให้มันเด้งดึ๋งแล้วก็อร่อยเหมือนนมตุ๋นฮ่องกงจะได้ไม่ต้องไปฮ่องกงตอนนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะตึ้งโอเคค่ะ วันนี้ที่ทำนมตุ๋นฮ่องกงคือแบบว่าสำเร็จแล้วนะคะ เย้ คือมันละมุนปากมากเลยค่ะ แล้วก็ละละลายเวลากินเข้าปากก็คือละลายเลยค่ะ ทีนี้ถ้าใครทำไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ down below ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย